มาเบิ่งว่า วิธีการของเพิ่นหม่องเลี้ยงกบเลี้ยงกุ้งมันสิเป็นแบบใดตามมา
ต้นทุเรียนนั่นน่ะ
ใช่ล่ะ
โอ้ยตำ
พี่น่ะป๊าดพี่น้องต้นทุเรียนได้จักปีแล้วค่ะพี่นางเนี่ย
4 ปีค่ะ
โอ้4 ปีนะพี่น้องอู้ยบักงามเลยเด้อค่ะพร้อมสิออกหมากแล้ววันนั้นตัวโอ้ มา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 พี่น้องมา ถามการะเกดมาเบิ่ง หม่องเลี้ยงกบอู้ มาพี่น้อง โอ้ พุ่นน่ะ กบนี่ได้จักปีแล้วค่ะเนี่ย
กบหัวเพิ่งสิคลอดค่ะ
โอ้เพิ่งสิ
โตซ้ำนี่แหละค่ะนี่
คลอดแม่นบ่ค่ะนี่
ค่ะ
อายุประมาณกี่เดือนแล้วคะเนี่ย
ยังบ่ถึงเดือนค่ะ
โอ้ยังบ่ทันได้ถึงเดือนเลยบ่ค่ะนี่
ค่ะ
โอ
หลายคน้เด่นนั่นน่ะ
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
ทายไปลึกๆนั่นง่อยตบปอดแปดๆอยู่นั่น
ป๊าดพี่น้องเบิ่งเนี่ย เห็นบ่ค่ะ โอ้ นี่เลี้ยงเองเลยแม่นบ่ค่ะนี่
ค่ะเลี้ยงเอง
เพาะเองเพาะพันธุ์เองแม่นบ่ค่ะ
เพาะพันธุ์เอง
ป๊า วิธีการเพาะพันธุ์ของเขาเนี่ยค่ะ อันเฮาเฮ็ดจังไดคะเนี่ย
มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สองคู่
โอ
แล้วก็ให้ผสมกันพอมันออกไข่ปั๊บก็เอาพอมันออกแม่มันออกไปไว้ที่เดิมแล้วเราก็เอาไข่เดี๋ยวมันก็แตก
้
พอมันแตกแล้วก็เป็นลูกออด พอเป็นลูกออดปั๊บแล้วเราก็ไว้บนหันละแล้วบัดนี้มันก็สิมา มีหาง
เฮาแยกบ่อมันพร้อมแม่นบ่ค่ะพี่นาง
ค่ะค่ะตักออกมาพอมันมีหางมีหยังเราก็ตักออกมา
โอ้
ออกใส่แม่นหมดอันนี้ก็ฟาร์มไก่ค่ะ
อันนี้เฮาเลี้ยงกบนี่ไว้ถ้ากินบ่คะหรือว่ามีการจำหน่ายอะไรไหมคะ
อ่า อัน เอาไว้ถ้าต้อนรับพี่น้อง
โอ้
บ่ได้ขายค่ะ
อันเห็นบ่ค่ะ
พี่น้องมาผู้ใดมาอยากผัดกะเพราบ่อยาก อ้อมบ่ก็คือเฮ็ดได้ค่ะก็คืออยู่นี่
อันนี้เฮาเฮ็ดจักอย่างเนาะค่ะมีฟาร์มหยังอีกเนาะเนี่ยอันแน่ค่ะ
มีฟาร์มกบฟาร์มไก
โอ้ฟาร์มไก่อยู่ไสเนาะค่ะฟาร์มไก่
่ ค่ะนี่เด้กำลังแยกลูกอ่อนแล้วนี่ค่ะ
อ๋อ นี่เด้อค่ะพี่น้อง
นี่แยกลูกอ่อนมันมานี่ค่ะพ่อลูกอ่อน
โอ้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่ง ของพี่นางเนาะค่ะ
โดยเฉพาะ
นี่เด้โอ้ฟาร์มไก่เพิ่นเนาะ
ไก่พันธุ์นะคะ ตีได้
ฮันเด้ไก่ชนแม่นบ่ค่ะ
ไก่ชนไก่ชนไก่ชน
ไก่ชนไก่ชนว่าซั่นเพิ่นว่าไก่ชนเด้อพี่น้องบ้านข่อยก็เอิ้นไก่ตีว่านั่นเถาะ
ไก่ตี
คนไทยเพิ่นก็สิเอิ้นไก่ชนแม่นบ่ค่ะพี่นาง
แมนค่ะแมน
อันนี้เป็น
อันนี้คือลูก
อันหมองพ่อพันธุ์ไก่ชนฮะเด้
แม่มันก็ เป็นร้อยค่ะอยากกินต้มไก่มาเด้อพ่อกับแม่มันออกไปหากินอยู่
ฮันเด้โอ้หม่องใดเนาะค่ะอุ้ย อันนี้คือฟาร์ม ไก่แม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะฟาร์มกบฟาร์มไก่
หม่องนี่เป็นฟาร์มกบหม่องนี่ก็เป็นฟาร์มไก่เด้อค่ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อันนี้ก็ไก่เพิ่งจะแยกค่ะ
โอ้
อ่อน
เศรษฐกิจพอเพียงของเพิ่นนี่โอ้เพิ่นเป็นคนขยันเด้อค่ะเนาะหา แบบเฮ็ดเองเลยเลี้ยงเองกินเองบ่ต้องนั่นกับไผ
ก็เนี่ยรุ่นนี้นะมาเด้อพี่น้องเอ้ยรุ่นนี้กำลัง มีฟาร์มแม่ฟาร์มพ่อมันนี่
มาดูค่ะมาดูฟาร์มพ่อกับฟาร์มแม่มันโอ้พี่นะคะ เฮาก็อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงเนาะเพิ่นแบบอยู่แบบสบายสบายเนาะค่ะเนาะ
บักละคุ้งบักคุ้งเฮานี่ค่ะ
โอ้ บักฮุงพันธุ์หยังค่ะนี่พี่นางพันธุ์หยังเนี่ย
เอิ้นบ่
แขกดำบ่ค่ะ
บ่แม่นแขกดำ
หรือว่าลาดดำเนิน
อันซุ่มหน่วยยาวๆใหญ่ๆนี่แหม่
โอ้น่าจะเป็นลาดดำเนินเด้อค่ะนี่น่าจะเป็นลาดดำเนิน โอ้
ชะอมก็มี
ชะอมก็มีนะคะ เห็นว่าเด็กค่ะพี่น้องมีเบิดทุกอย่างมันชะอม มะม่วงเขียวเสวย
นี่ อยาก
พูดอะค่ะ
ก็มาเด้อค่ะเด้อมีทุกป่า
ฮะเดี๋ยว
ปลาพันธุ์ผสมมีทุกป่า
แม่นบ่ค่ะ
ก่อนที่เฮาสิเอาลงสาเฮาก็เพาะใส่
ฮันเด้ค่ะ
ผงเขียวก่อน
โอ้
พอมันใหญ่เต็มที่แล้วเฮาก็จะค่อยเอาลงสา
เราต้องเพาะเลี้ยงมันไว้ก่อนตัวน้อยๆแม่นบ่ค่ะโอ้เบิ่งแน่พี่น้อง มีเบิดทุกอย่างเด้อนี่
ทุกอย่าง
อันนี้ก็เป็นบ่อเลี้ยงปลาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ใช้เวลาโดนบ่ค่ะอันเลี้ยงปลานี่ค่ะพี่
ปลานี่ มันก็ปีต่อปี
โอ้
แต่ว่าปลาอันอยู่ในสานี่คือปลารวมมันหลายปีแล้วตั้งแต่เริ่มมาอยู่นี่มันได้4 ปี5 ปีแล้ว
โอ้
ปลาดุกปลาหยังมันก็โตบ่รู้ว่าโทษเด้อค่ะ มันสิซ้ำพี่ละเอายาก
อ๋อโทษนะค่ะพี่ใช้เวลาตรงนี้อยู่ประมาณ4 ปีหนึงบ่ค่ะ
ปีค่ะ4
โอ้พี่น้องเบิ่งดู4 ปีนี่มีเบิดทุกอย่างเด้อเบิ่ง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 เพิ่นสิพาไปเบิ่งหยังต่อเนาะค่ะพี่น้องไปไปไป
เรื่อยๆมีฮอดบักนาวเฮ็ดสั้นหลอกสั้นไล่
เพิ่นสิพาเฮาไปหยังต่อตามไปตามไปค่ะพี่น้องตามพี่สบายไปเบิ่งเนาะไปพุ่นน่ะโอ้ยบรรยากาศธรรมชาติของเพิ่นดีดีเด้อค่ะพี่น้อง
ฟังห่วยคือ
เบิ่งแหน่ พุ่นน่ะโอ้มีเบิดทุกหน่อไม้ พุ่นน่ะพี่น้องหน่อไม้ไผบ้านก็มี โอ้เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ มาเบิ่งเด้อพุ่นน่ะ เพิ่นสิพาเฮามาเบิ่งอีหยังตามมาค่ะตามมา
ค่าเฮ็ดหน้าอยู่ก็เลยบ่ได้เบิ่งหญ้า
เอ๊ะผู้เดียวอู้หมากหยังเนาะนี่เนาะบาดนี้เนาะพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่ง
ละมุดละมุด
โอ้ต้นละมุด สวนเพิ่นมีเบิด อันนั้นต้นบักกูด นี่ต้นบักละมุดพุ่นน่ะเบิ่งพี่น้องเบิ่งหมากอ้วยสวยอยู่พุ่นน่ะโอ้เห็นบ่นี่พุ่นน่ะ สะท้อนหรือว่าหมักต้องบ้านค่อยเอิ้นหมักต้อง หมักต้องหวานบ่ค่ะพี่น้องเสื้อปุยบ่ค่ะ
แม่นค่ะแม่นค่ะ
โอ้เบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งแน่นี่อันกระท้อน
ได้กินแล้วนี่ก็
ลำไยโอ้ยหมากลำไยก็ได้กินแล้วพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่ง
กินก็มาอยู่จนได้กินละนี่
พุ่นแน่โอ้
4 ปีได้กินได้2 ปีได้กินแล้วลำไย
ฮันเด้2 ปีได้กินแล้วแม่นบ่ค่ะ
กระแตกิน
โอ้เบิ่งดูพี่น้อง
มา พี่น้องนั่นมา บงหวาน
บงหวานโอ้เบิ่งแน่พี่น้อง
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นทุเรียนเนาะค่ะพี่
ค่ะทุเรียน
แล้วต้นนี้เนี่ยมันยังค่ะนี่ต้นเนี่ย
เงาะค่ะ
โอ้ต้นเงาะก็มีเนาะค่ะเบิ่งแน่
กินแล้วหมดแล้วค่ะ
โอ้ยเบิ่งดูเงาะก็ได้กินเด้อค่ะ แต่ว่าเบิดแล้วหมากลำไยก็มีทุเรียนก็มีเนาะค่ะ พี่น้องเบิ่งเอาโลดว่านี่ล่ะคือ เศรษฐกิจพอเพียงเฮาเนาะของเพิ่นสวนเพิ่นเนื้อที่อยู่ประมาณอยู่นี่ประมาณ10ไร่เนาะค่ะเนาะ10ไร่แต่ว่าพี่เพิ่นนี่แบ่งเฮ็ดเป็นอันเกษตรพอเพียงอยู่ประมาณจักไร่ค่ะพี่นาง
แต่เฮ็ดอัน
ค่ะ
อันนี้บ่ค่ะ
ค่ะผสมผสานพืชเฮานี่
ประมาณไร่นี่ละ
โอ้ประมาณไร่หนึงแม่นบ่คะนี่
จากหันมาประมาณนี้คือประมาณอันนี้บ่อนยกสะดุ้งใหญ่ค่ะ
โอ้นั่นเด้ค่ะพี่น้องมีฮอดหม่องยกสะดุ้งใหญ่อีกโอ้ยพุ่นน่ะอยู่แบบครบเซตปัดทุกอย่างเลยค่ะเด้อ
ปลาค่ะ
เบิ่งเนี่ย
นี่ยกสะดุ้งใหญ่ให้เฮ็ดเมืองเกิ่งอยู่หั่นน้ำขึ้นมาแล้วก็เลยลื้อ
เบิ่งเด้อค่ะ อันการะเกดสิไปย่องลองยกเบิ่งโอ้เอานั่นเอาออกเป็นแล้วบ่ค่ะนี่
สิยกให้เบิ่งก็ได้
โอ้ค่ะค่ะค่ะเบิ่งเด้อเบิ่งคุณสวัยเพิ่นสิมายก
เพราะว่าน้ำมันแห้ง
โอ้
แห้งก็เลยเอาออก
นี่ค่ะพี่น้อง นี่ของแท้ของแท้เลยค่ะนี่ สะดุ้งบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะเวลาอันส่วนมากสิเป็นปลาหยังเนาะค่ะพี่อู้ปลาธรรมชาติแม่นบ่ค่ะ
ปลาธรรมชาติปลาทุกปลา
อ๋อโอ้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 พูดอ่ะ
เอาลงนี่บัดยามมาใส่นั่นปลาเฮาก็ยกขึ้น
โอ้ย
เนี่ย
แบบนั้นเลยแม่นบ่ค่ะ
จ้าปลาทุกชนิด
โอ้
ปลากระแยงปลาซิ่วปลาอันใดก็ถือเมิดมันมีทุกแนวปลาอันนี้คือปลาห่วยค่ะ
อันนี้ก็อยากให้พี่นางแนะนำว่าของเฮาชีวิตแบบนี้เป็นจังไดเนาะค่ะ ถามความรู้สึกที่ณตอนนี้เวลานี้ค่ะ
โอ้ชีวิตแบบนี้มักค่ะดีมักชีวิตแบบนี้ถึงได้อยู่แบบนี้อยู่กับไร่กับนาเฮา
โอ้
มันสิมีทุกอย่างที่เฮาอยากเฮาก็เฮ็ดเอา มันก็มีเฮาก็บ่ได้ซื้อตะไคร้ข่าอีหยังก็มีผสมผสานมีหมดทุกทุกอย่างแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ถ้าบ่จำเป็นอยากแนวอื่นค่ะ อยากแนวบ่มี
<laughs> แม่นบ่ค่ะ
ค่ะมันมีครบหมดแล้วก็บ่รู้ว่าสิอยากหยังนอกจากสิอยากแนวอื่นค่อยได้ไปซื้อค่ะ
โอ้อยู่แบบนี้เฮาคือพอเพียงเบิดทุกอย่างแล้วแม่นบ่ค่ะ
พอเพียงหมดแล้วค่ะ
ก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะมื้อนี้เฮาก็แนะนำอันสรรหาวิธีอันชาวบ้านของพี่สวัยขอจากเพิ่นเนาะค่ะเนาะพิกัดก็อยู่กับอำเภอศรีวิไลนะคะเป็นเศรษฐกิจพอเพียงของเฮาเนาะค่ะว่าวิธีการอยู่ของเพิ่นเป็นแบบนี้ เนื้อที่แค่1ไร่เด้ค่ะพี่น้อง
1ไร่เอาทุกอย่าง
เนื้อที่แค่1ไร่เพิ่นสามารถที่สิปลูกพืชทุกอย่างได้เนาะค่ะเพราะว่าหยังติแค่1ไร่บ่ว่าจะเป็นเงาะทุเรียนลำไยมะม่วงมะละกอ สับปะรดมีเบิดทุกอย่างค่ะ พืชที่ว่าเฮากินในครอบครัวเรือนของเฮาเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สามารถ มาดัดแปลงได้เบิดนี่แหละค่ะเขาเอิ้นว่าเศรษฐกิจพอเพียงของชาวบ้านของเฮานะคะเนาะพี่น้องจังไดก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่ติดตามการะเกดแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้การะเกดก็สิแนะนำสรรหาสิ่งดีๆมา ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่าน ขอบคุณทุกๆ คนที่คอยเป็นกำลังใจให้การะเกดค่ะ สวัสดีค่ะ